เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวรัตดาสุทธิรัตน์ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านเขาดิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการจัดทำประเด็นท้าทาย ตามบันทึกข้อตกลงพัฒนางาน พี เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นดิฉันต้องขอแนะนำข้อมูลโรงเรียนบ้านเขาดิน ที่ว่าด้วยโรงเรียนบ้านเขาดินเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสอง คน สภาพการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านเขาดิน ที่ว่าด้วยโรงเรียนบ้านเขาดินเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีคุณครูไม่ครบชั้น ไม่ครบวิชาเอก โรงเรียนบ้านเขาดินจึงจัดการเรียนการสอนโดยการเวียนสอนเฉพาะรายวิชาเอกของคุณครู ตัวอย่างเช่น รายวิชาวิทยาศาสตร์ และรายวิชาคณิตศาสตร์เท่านั้น ในรายวิชาอื่นจะเป็นการจัดการเรียนการสอนโดยครูประจำชั้น อุปกรณ์การสอนวิทยาศาสตร์ยังคงมีน้อยมาก ที่ผ่านมาโรงเรียนบ้านเขาดินยังไม่มีคุณครูวิชาวิทยาศาสตร์ ตัวของข้าพเจ้าได้ย้ายกลับภูมิลำเนามาที่โรงเรียนบ้านเขาดิน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการนำไฟฟ้าต่ำ และไม่สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งผู้เรียนยังไม่มีการเชื่อมโยงความรู้เดิม และประสบการณ์ที่ได้จากการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนตามที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมการเรียน การสอนของทั้งครูและก็นักเรียน กล่าวคือลดบทบาทของผู้สอนจากการที่เป็นผู้เล่าบรรยายสาธิต มาเป็นผู้วางแผนกิจกรรมให้กับนักเรียน เกิดการเรียนรู้จากกิจกรรมต่างๆ จะต้องเน้นที่บทบาทของนักเรียนตั้งแต่เริ่มต้น คือการเริ่มวางแผนการเรียนการสอน การวัดการประเมินผล และต้องคำนึงถึงกิจกรรมการเรียน เน้นพัฒนาพัฒนากระบวนการคิด วางแผนลงมือปฏิบัติ ค้นคว้าหาความรู้ รวบรวมข้อมูลต่างๆ จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย การแก้ปัญหา การมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ในที่สุดองค์ความรู้ที่ได้จากกิจกรรมต่างๆ ดังกล่าวจะต้องพัฒนานักเรียนทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ดังนั้นข้าพเจ้าจึงจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทาย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเรื่องการนำไฟฟ้า รหัสวิชา วหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ทั้งนี้เรื่องการนำไฟฟ้าจัดอยู่ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุงตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบ ได้กำหนดสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นสาระหนึ่ง ที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้โดยมีวิสัยทัศน์การเรียนรู้พัฒนาผู้เรียน ทุกคนเป็นกำลังสำคัญของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งทางร่างกาย ความรู้คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลก ยึดมั่นในระบอบปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในกลุ่มสาระในสาระที่สอง วิทยาศาสตร์ทางกายภาพมาตรฐานว สองจุดหนึ่ง เข้าใจสมบัติของสสาร องค์ประกอบของสสาร ความ ความสัมพันธ์ระหว่างสมบัติของสสารกับโครงสร้างและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล หลักของธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร การเกิดสารละลาย การเกิดปฏิกิริยาเคมี วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของเนื้อหา สอง จัดทำโครงร่างของเนื้อหา เอกสารประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และออกแบบสื่อการเรียนรู้โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และจัดทำแผนกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง การสร้างความสนใจ สอง การสำรวจและค้นหา สาม การอธิบาย สี่ การขยายความรู้ ห้า การประเมินผล สนับสนุนให้ผู้เรียนสามารถค้นพบความรู้หรือเชื่อมโยงความรู้เดิม หาแนวทางการแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำชีวิตประจำวัน กระบวนการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาและศึกษาค้นคว้าลงมือปฏิบัติ เพื่อสร้างองค์ความรู้ของตนเอง การเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอนนี้ เป็นรูปแบบหนึ่งของการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการสนับสนุนให้ผู้เรียนแสดงบทบาทของตนเองให้เต็มที่ เพื่อสร้างองค์ความรู้ของตนเอง เพื่อการแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่อง การนำไฟฟ้า สาม การใช้สื่อการสอนชุดทดสอบการนำไฟฟ้าของวัสดุ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจในการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน มีใบกิจกรรมให้กับผู้เรียน ได้ฝึกคิดฝึกตอบคำถาม สี่ บันทึกผลการจัดการเรียนรู้และสะท้อนผลการเรียนรู้ของผู้เรียน หากมีผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินให้หากิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน และการสอนซ่อมเสริม เพื่อนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน ผลลัพธ์ที่คาดหวัง หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านเขาดิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละเจ็ดสิบ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการนำไฟฟ้าสูงขึ้น สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านเขาดิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ